ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้ขอเสนอตอนการแข่งขันวาดรูประหว่างเบบี Minecraft กับเจ้าเรนโบว์ไปดูกันเลย เฮ้ย นายถืออะไรมาเหรอ Enderman นี่ไงรูปยิ้มน่ารักใช่ไหมหืมอะไรกันเนี่ย แล้วเฮ้ย ตัวจริงนายตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเจ้าเรนโบว์ เอามาแน่อยู่แล้วครับผมตัวใหญ่ขนาดนี้แหละครับ โอ้น่ากลัวชะมัดเลย อย่ามาใกล้ฉัน วันนี้ฉันมีภารกิจให้นายวาดรูปแข่งกับเรา
นะ
Minecraft เบบีนายทำได้หรือเปล่า อืม เรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บฉันทำได้อยู่แล้ว มาดูกันเลยฉันจะแข่งวาดรูป ฉันหิวมากตอนนี้ขอกินก่อนนะ
โอ้เจ้าเรนโบว์โหดชะมัดเลย นั่นน่ะสิโหดชะมัดเลย ฉันกลัวนะเนี่ย
ทุกคนถึงกับอึ้งกับพฤติกรรมของเจ้าเรนโบว์ไปดูต่อกันเลยว่าจะเป็นยังไง ไม่นะ อย่าจ้องมองมาที่ฉัน ฉันไม่อยากสบตานาย นายนั่นแหละซอมบี้ต้องออกมาวาดรูปน่ะ อ่ะ ฉันเหรอ โอเค ฉันออกไปก็ได้ เป็นยังไงผลงานของฉันพอได้อยู่ไหมอ่ะ อืม ก็พอได้อยู่นะ ก็เหมือนอยู่แหละ อะนายอย่าเข้ามาใกล้ฉันสิ ฉันกลัว อย่ากินฉันเลยนะ เฮ้ย ฉันดีใจต่างหากล่ะที่นายวาดรูปเหมือนของฉันอ้ายโล่งอกไปที
ว้าวสุดยอดไปเลยซอมบี้นะโคตรเก่งอ่ะ
ใช่ นายเก่งมากเลยซอมบี้ ขอบคุณมากนะทุกคน ฉันเก่งแล้วอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย ใครลักพาตัวซอมบี้ไป เฮ้ย ไม่นะ ลูกสมุนเรนโบว์เหรอ เฮ้ย แบบ
นี้พวกเราจะโดนไหมเนี่ย นั่นน่ะสิ
ฉันขอออกไปวาดเจ้าตัวเขียวนั่นเอง
ฮะวาดฉันเนี่ยนะ แต่มันไม่เหมือนเลยนะนั่นน่ะ ฉันว่าเจ้าตัวเขียวเนี่ยเหมือนเอเลี่ยนตังหากที่มันที่มันเต้นดึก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 อะคุณเคยเห็นหรือเปล่าใช่ไหมล่ะ
อ้าวแล้วนายโผล่มาจากไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย พิกแมนโดนกินไปอีกแล้วหนึ่ง กลายเป็นพิกแมนมินิไปแล้วทุกคน
เฮ้ยทำไมเจ้าพวกนี้โหดร้ายจังเลยอะถึงตาเธอแล้วนะสเกเลตันโอเคเดี๋ยวฉันจะวาดเจ้าตัวส้มนี่เองฮะวาดฉันเนี่ยนะ ก็ใช่นะสินี่ไงไดโนเสาร์ส้มฉันไม่ใช่ไดโนเสาร์นะมาวาดฉันแบบนั้นได้อย่างไร ไอ้แล้วนายจะมาตบฉันทำไมล่ะเนี่ยชอบใช้ความรุนแรงแบบนี้ไม่ได้เลยนะอือฉันเสียใจนะเนี่ยฉันทำอะไรผิดอ่ะ ฉันไม่อยู่ตรงนี้แล้ว ฉันขอกลับบ้านก่อนดีกว่า ฉันไม่ชอบการใช้ความรุนแรงแบบนี้เลย เด็กๆห้ามทำตามนะรู้ไหม
อะไรกันเนี่ย เหลือเราอยู่แค่สองสามคนเองเหรอ อืม แล้วฉันจะวาดอะไรดี ขอลบไดโนเสาร์ก่อน อ่า วาดไอ้ตัวไดโนเสาร์ยักษ์ขึ้นมาอีกหน่อยแล้วกัน เฮ้ย ไดโนเสาร์ยักษ์ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ ไม่เห็นสวยเลย หลบภัยหน่อยนะ เอนเดอร์แมน เฮ้ย เหมือนมีอะไรเข้าหูฉันเลยอ่ะ โอ๊ย ออกไปนะ ออกไป ฉันจะเป็นตัวแทนจัดการให้เพื่อนๆเอง เจ้าตัวเขียวเอเลี่ยนเนี่ย ออกไปจากห้องเรียนเดี๋ยวนี้ ส่วนนาย เจ้าเรนโบว์ฟ้า แล้วก็เรนโบว์ส้ม จะเจอแบบนี้แหละ ถ้ามาลองดีกับพวกฉันน่ะ ออกไปจากห้องเรียนฉันเดี๋ยวนี้ เอ้ย ทำไมนายไม่ไปอ่ะ ตัวนายนี่มันแน่นเหมือนกันนะเนี่ย ฉันอยู่กับเอนเดอร์แมนไม่ได้แล้ว เอนเดอร์แมนมันกำลังทำการใหญ่ฉันขอหนีก่อนละ เอ้ย เบรกแทบไม่ทันเลย วันนี้พวกเราจะรอดกลับบ้านกันไหมเนี่ย นั่นนะสิวิเตอร์ พวกเราจะรอดไหม
เออฉันขอคิดก่อนนะ ขอคิดก่อนนะ ขอคิดก่อน แล้วทำยังไงดี ทำยังไงดี ทำยังไงดี เฮ้ย มันมีอะไรจับขาฉันน่ะ มันมีลูกสมุนของเจ้าเรนโบว์มาจับขาของฉันอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย ฉันคิดไม่ออกเลยตอนนี้ ฉันกลัวไปหมด
เออ ฉันก็กลัวเหมือนกันอ่ะ ฉันก็กลัวเหมือนกันนะ
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ มีคนมาช่วยเราแล้วทุกคน เฮ้ย เจ้า skeleton นั่นเอง skeleton เร็วๆเลย ฉันจัดไปเลยหนึ่งดอกถล่มไปเลย
เฮ้ย แล้วพวกเราจะเหลือเหรอ เอาล่ะทุกคน skeleton มันได้ทำลายห้องเรียนแล้วก็โนเรนโบว์เรียบร้อยรวมถึง Baby Monster เอ้ย Baby Minecraft ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมีคลิปถัดไปให้ทุกคนได้ดูนะ ดูกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอนเมื่อเรา Minecraft มีภารกิจวาดรูปเจ้าวากี้ไปดูกันเลยจะเป็นยังไงนะ
เฮ้ย กูฮีโร่บายอดหลับอดนอนมาจากไหนเนี่ย สงสัยเมื่อคืนหนักแน่เลยอะ คุณครูครับ คุณครูครับ ไม่ตื่นด้วยอะ อย่างนี้มันต้องจัดการ ตื่นได้แล้วครับ เราเรียนครบแล้วอ่ะโอ้ย ขอโทษแล้วกันนะเด็กๆ เฮ้ย ทำไมรู้สึกปวดหัวแล้วเนี่ย สาเหตุทำให้ครูปวดหัวก็คือเจ้าวิกเตอร์ครับ เจ้าวิกเตอร์มันเอาหนังสือขว้างคุณครูครับ ใช่แล้วครับ ฮะ วิกเตอร์ นายทำแบบนี้ทำไมอ่ะ รู้ไหมว่ามันบาปกรรมเนี่ย
ผมไม่ได้ทำครับ คุณครู คุณครูฟังผมก่อนดิ คนที่ทำอ่ะมันคือเจ้าซอมบี้ต่างหาก
ฮะ ซอมบี้ ไม่นายเป็นคนแบบนี้แหละ นิสัยไม่ดีเลยนะ แต่ใครโทรมา นักเรียนทุกคนเงียบๆกันนะ คุณครูจะรับโทรศัพท์ห้ามเสียงดัง รับทราบครับผม ครับผม โอเคครับ ได้ครับ เดี๋ยวเราจัดการให้เลยครับ เอาล่ะวันนี้พวกเธอทุกคนต้องนอนอยู่ในห้องเรียนนี้ห้ามออกไปข้างนอก
อ๋อเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ต้องถามมากเดี๋ยวก็รู้เอง ในระหว่างที่คุณครูฮิโร่บายกำลังหลับสบายอยู่นั้นก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เอ๊ะใครกันเนี่ยมาเคาะประตูดึกๆดื่นๆอ่ะก็ไม่เห็นมีใครนี่นาสงสัยหูจะแว่วว้ายอะไรเนี่ยเจ้าวังกี้โผล่มาแบบนี้ได้ยังไง สวัสดีเพื่อนๆไหมครับ เราชื่อวักกี้ฮักกี้
เออไม่ต้องแนะนำตัวหรอกนายมาบ่อยขนาดนี้ฉันรู้จักนายแล้วแหละ
แล้วมาทำอะไรล่ะรอบเนี้ย
อ่าวันนี้น่ะเหรอ
เราก็ตั้งใจจะมาให้พวกนายอะวาดรูปเราไงล่ะ
ฮะ วาดรูปอีกแล้วเหรอ
นั่นสิคุณครูครับ นี่คือทำ challenge วาดรูปอีกแล้วเหรอ ก็ใช่นะสิ ตอนนี้กำลังจับเวลาอยู่นะ เร็วๆเร่งมือกันหน่อย
ครับผม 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 นี่หยุดเลยนะ อย่ามาแอบดูของฉัน
ตลกชะมัดเลยของนายอ่ะโก้ทุเรศเลยว่ะ
เฮ้ยทำไมพูดแบบนี้อ่ะ พูดจาไม่ดีต้องเจอแบบนี้แหละ
ในขณะที่เพื่อนๆกำลังวาดรูปอยู่นั้น เจ้าวิกเตอร์ก็สั่งให้แฟนของเขาเอารูปภาพที่วาดเสร็จแล้วมาให้
เจ้าวิกเตอร์มันขี้โกงจริงเลยนะ พี่วิกเตอร์ค่ะหนูมาส่งรูปวาดแล้วค่ะ มารับเร็วค่ะ นี่อย่าเสียงดังได้ไหมล่ะเดี๋ยวคนอื่นก็รู้หมดกำลังออกไป ขอบใจมากที่รัก ไว้เจอกันที่บ้านนะจุ๊บๆ ค่ะ พี่วิกเตอร์
เฮ้ยวิกเตอร์จะทำแบบนี้ยังไงเนี่ย ขี้โกงชะมัดเลยอ่ะคนอื่น
ฉันไม่ได้ขี้โกง ฉันแค่ฉลาดน่ะ <laughs> นายคิดไม่ทันฉันละสิ
ฉลาดอะไรของนายเนี่ย ฉลาดแบบนี้ฉันไม่อยากฉลาดหรอก ฉันไม่ได้เป็นคนขี้โกงแบบนายนี่วิกเตอร์
นี่นายคีเปอร์วาดรูปอะไรเนี่ย ตลกชะมัดเลย
นี่อย่ามาดูถูกรูปของฉันนะ อย่ามาบูลลี่รูปของฉัน อ้าวนายอยู่ไหนอะเอนเดอร์แมน
อ่ะฉันอยู่นี่เอง
ในขณะที่เราไมครับกำลังสนุกสนานในการวาดรูป ส่วนครูฮิโรบายก็หลับสนิทโกนเสียงดัง แต่ทันใดนั้นเองเขาก็ได้ตื่นขึ้นมา เหมือนว่าเอ๊ะฉันฝันไปหรือว่าเรื่องจริง เฮ้ยนี่ยังไงเนี่ย อ้าวเรื่องจริงนี่นะ นี่นักเรียนทุกคนเสร็จกันหรือยัง
ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ
นี่นายช่วยวาดรูปให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะพอดีว่ารูปวาดของฉันอ่ะมันไม่สวยเลยอ่ะ
ฮะ เออไม่สวยจริงๆด้วย
เห็นไหมล่ะรูปวาดของฉันมันไม่สวยอ่ะ นี่นายขำอะไรขนาดนั้นนะขำกิ้งเลยเหรอเออ นายบูลลี่รูปฉัน คุณครูครับ เพื่อนๆทุกคนมาดูรูปวาดของเราไหม มาดูกันแล้ว ฮะ อยู่ๆก็ชวนไปดูรูปเลยเหรอ แสดงว่ามันต้องเด็ดมากแน่ๆเลย ไหน ครูขอดูหน่อยสิ
ไหนฉันขอดูหน่อยสิ
ไหนฉันขอดูหน่อย ไหนฉันขอดูหน่อยสิ ว่ามันจะเด็ดขนาดไหน
นี่ครับรูปวาดของผม <laughs> ตลกชะมัดเลย เจ้าวากี้วาดรูปอะไรเนี่ย เอาเหอะ เอ๊ะนี่ไงรูปฉันเอง <laughs> ฮะรูปนายทำไมน่ากลัวขนาดนี้
โห ถึงกับเป็นลมเลยเหรอ สเกเลตัน
เฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วโลกมันหมุนน่ะฉันว่ามันน่ากลัวเกินไป ฉันไม่โอเค วาเกอร์
ฉันว่านายควรมองว่ามันเป็นศิลปะนะ สเกเลตัน นายไม่ควรจะจริงจังกับงานขนาดนั้นน่ะ
อ๋อเหรอโอเค
เอาล่ะนักเรียนทุกคนตอนนี้ก็หมดเวลาแล้ว ขอให้นักเรียนเตรียมผลงานให้พร้อม แล้วก็จะมาโชว์หน้าห้องกัน
ครับผมอ่าผมกำลังเสร็จพอดีเลยครับ
เร็วๆหน่อย เร่งมือหน่อย อ้าวคนแรกเลยสลาม
นี่ครับผมว่าเจ้าวากี้น่ารักใช่ไหม
ว้าว สุดยอดไปเลยสลาม
แต่แอบน่ากลัวอยู่นะนั่นน่ะสิเหมือนผีเลยอะช่วงนี้ใกล้วันฮาโลวีนด้วย
นายควรดีใจกับเพื่อนนะสเกเลตันที่ว่าเพื่อนวาดออกมาสวยงามขนาดนี้
ฉันต้องดีใจขนาดไหนเชียวแบบนี้เลยเหรอต้องยิ้มกว้างๆแบบนี้ใช่ไหมโอ้ย
คนถัดไปเจ้าวิเทอร์
นี่ครับผลงานของผมเอ้ยทำไมผลงานของผมเป็นแบบนี้ล่ะกรณีมันไม่ใช่นะนี่ครับอันนี้ตั้งหากผลงานของผม
เออเมื่อกี้เนี่ยดีอยู่แล้ว แต่อันนี้มันตลกชะมัดเลยวิเทอร์ คนถัดไปซอมบี้ออกมาโชว์ผลงานด้วย ครับผม นี่ฉันรู้ว่านายทำได้ซอมบี้ออกมาโชว์เพื่อนๆเลย อืม ผมแอบเขินนะครับ ผมกลัวเพื่อนๆจะล้อเนี่ยครับ ผลงานของผมอ่ะ ผมวาดได้เท่านี้อะครับ
ว้าวน่ารักชะมัดเลยอะ
<laughs> นี่ฉันกลายเป็นตัวการ์ตูนตั้งแต่เมื่อไหร่อ้าวนายเพิ่งรู้เหรอ นายก็เป็นการ์ตูนนะ เอ่อโอเค ก็พอใช้ได้อยู่ ไปนั่งที่ได้ คนถัดไปเจ้าสเกเลตันออกมาโชว์ผลงานเพื่อนๆหน่อย
ครับผมนี่ครับผลงานของผมเป็นยังไงครับน่ากลัวระดับร้อยเลยไหมครับ
โอ้เฮ้ย นายว่าได้ไงเนี่ย นี่ฉันก็งงนะ นายว่าได้ไงเนี่ย น่ากลัวมากเลยอะสเกเลตัน ฉันขอยกย่องนายให้เป็นศิลปินประจำห้องเรียน Minecraft ไปเลย ขอจับมือหน่อย
อ่าโอเคฉันคือศิลปินประจำ Minecraft เอาไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์พรีเมียมเฮ้ๆผมตั้งใจวาดมากครับ
ไม่น่าเชื่อเลยเว้ย เอาล่ะ เอนเดอร์แมนโชว์ผลงานหน่อย โอ้โห อะไรของนายเนี่ย
ตลกชะมัดเลยกับเอนเดอร์แมน <laughs> เฮ้ยตลกชะมัดเลย
นั่นน่ะสิ อะไรของนายเนี่ย ตลกชะมัดเลยยิ่งกว่าคุณจ้าอีกอ้าวเอาเอฟไปเอนเดอร์แมน
โอ้ยคุณครูครับรุนแรงกับผมทำไมอะเนี่ย
อ้าว คนถัดไปคิปเปอร์ ถึงของผมแล้วเหรอครับ
นี่ครับผลงานของผม
หืม เหมือนลิงเลยอ่ะ เป็นวานอนหรือเปล่าเนี่ย เออ นั่นน่ะสิ คล้ายๆอยู่นะ เฮ้ย
โห นายวาดรูปฉันได้น่าเกลียดมากเลยอะ
นี่ฉันไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะ
ฮ่าฉันว่านายน่าเกลียดกว่านั้นอีก
อ่ะไหนว่าฉันทำไมสเกเลตัน เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็โชว์ผลงานกันครบแล้วใช่ไหม วันนี้เราก็มาถ่ายรูปรวมกันก่อนกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวคุณครูจะตั้งโทรศัพท์ไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ขอให้ทุกคนแอคหน้าหล่อๆเท่ๆกันไปเลย รูปที่ออกมาถ่ายรูปหมู่สำเร็จ เฮ้ยตลกชะมัดเลย เอาล่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะ แต่ว่าเรายังมีคลิปถัดไปให้ทุกคนได้ชมกันเผื่อคนไหนยังไม่ได้ดูไปดูกันเลย Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft
Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอนวาดรูปครูฮีโร่บายไปดูกันเลยว่าเหล่า Minecraft จะวาดออกมาเป็นยังไง สวัสดีครับ ผมชื่อมิสเตอร์ดอครับ วันนี้ผมก็ออกมาวาดรูปนอกสถานที่นะครับ ใครเดินผ่านไปผ่านมาผมจะขอวาดรูปทุกคนนะครับ คอยดูนะครับ เอ๊ะ เฮ้ย นี่ นายมาทำอะไรมิสเตอร์ดอ อ๋อ วันนี้ผมออกมาวาดรูป เอ่อ นอกสถานที่ครับ คุณครูช่วยเป็นแบบให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ฮะ ฉันเนี่ยนะเป็นแบบให้นายอะเอ้ย ได้สิ นี่ไง โอเคครับ คุณครูครับช่วยอยู่นิ่งๆหน่อยได้ไหมครับ อย่าขยุกขยิกนะครับ ผมจะกำลังวาดแล้วนะครับ ถ้าขยุกขยิกก็คือรูปออกมาไม่สวยนะครับคุณครู ฟังผมหน่อยครับ อ้าว นี่นายเก่งไม่ใช่เหรอ ก็วาดแบบนี้สิ <laughs> ฉันไม่ชอบอยู่เฉยน่ะ ชอบขยุกขยิกไปมาแล้วทำไมเหรอ โอเคครับ ได้เลยครับ ไม่ต้องอยู่เฉยก็ได้ครับ อืม เวลาผ่านไป เฮ้ย ฉันเริ่มเหนื่อยแล้วนะ เมื่อไหร่เธอจะวาดเสร็จฮะมิสเตอร์ดอ อืมใกล้แล้วครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ มาดูสิครับ ฮะ เสร็จแล้วเหรอ อ่า ไหนดูหน่อยนะ หลบไป ฉันขอดูหน่อยนะ โอ้ นี่มันรูปอะไรกันเนี่ย โอ้โห นี่ทำไมนายวาดรูปฉันแบบนี้ล่ะ ฮะ มิสเตอร์ดอ เอ่อ ขอโทษครับ ก็คุณไม่อยู่เฉยดีครับคุยแล้วบายอะ นี่ไหนบอกว่าเก่งนะเก่งหนาไง วาดแบบนี้นี่ไม่ได้เรื่องเลยนะมิสเตอร์ดอ เดี๋ยวครับ อย่าทำอะไรผมเลยครับ ช่วยด้วยครับ ผมโดนคุณฮีโร่บายทำร้ายร่างกายอ่ะ เรียบร้อยอืมวาดรูปฉันไม่ดีเองนะ ต้องเจอแบบนี้ไปเลยคือผมเจ็บก้นอ่ะ โอ้ยใครก็ได้ช่วยเอาให้ผมหน่อยครับ เอาละสวัสดีนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนไหมครับ วันนี้เราจะมาทำ challenge วาดรูป ฮะ วาดรูปอีกแล้วเหรอครับ แต่ก็ดีครับ สบายๆ ผมชอบวาดรูปครับ
เฮ้ยนี่ฉันรู้แล้วฉันอยากวาดรูปอะไร
ฉันก็รู้แล้วเหมือนกันว่าฉันอยากวาดรูปอะไร นี่นินทาฉันหรือเปล่าน่ะ เอาไปนี่ไปเลยเจ้าสองคนนี้ โอ้โหกระซุบกระซิบกระซับไม่หยุดเลยนะ อ่ะโอ้ยเจ็บตัวแต่เช้าเลย <laughs>
ฮ่าสมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
นี่พิกแมนกับเวเทอร์ เอาป้ายมาติดคืนด้วยนะ โอ้โหแล้วมันใช่ฝีมือผมที่ต้องมาทำอะไรแบบนี้ไหมครับเนี่ย
นั่นน่ะสิ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณครู
อ่ะ เอาละนี่คือรูปเฮ้ย มาจากไหนแล้วเนี่ย โอ้โห ฮ่า <laughs> แต่เราชอบไหมครับคุณครูคุณครูไปทำท่าทางอะไรแบบนั้นล่ะครับ นี่เจ้ามิสเตอร์ดอ นี่นายออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ มาทำอะไรแบบนี้กับฉันได้ยังไงเนี่ยฮะ
อ่าผมขอเพนก่อนละไม่อยู่ให้เจ็บตัวละครับ
ฮะ ใครเหรอครับมิสเตอร์ดอ ผมเพิ่งได้ยินชื่อชื่อแปลกๆนะครับ เออดีแล้วที่นายไม่รู้จักนะไม่ต้องมีใครอยากรู้จักหรอกนะมิสเตอร์ดอเขานิสัยไม่ดีฮะ
นิสัยไม่ดีเหรอ
เฮ้ย อะไรเนี่ย เอาละอย่ามัวเสียเวลากับเรื่องของมิสเตอร์ดอเลย เรามาวาดรูปกันเลยดีกว่าฮะ ผมเป็นคนแรกเลยเหรอครับ ก็ใช่นะสิเจ้าพิกแมน หวังว่านายจะไม่ทำให้คุณครูผิดหวังนะพิกแมน ฉันฝากความหวังไว้ที่นายนะรูปฉันต้องออกมาสวยฮะ เหรอครับ โอเคครับ ผมจะทำให้เต็มที่เลย แต่เสียงนายนี่ทำแม่งทำแม่งนะพิกแมนฮะ
ไอ้ บิ๊กแมนนายแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะดูท่านายวาดรูปเนี่ย
เอ้ยไหนครูขอดูหน่อยสิ เฮ้ย อะไรกันเนี่ยพิกแมน ฉันบอกให้นายวาดท่านี้ไง แล้ววาดอะไรเนี่ย มันใช่ไหมเนี่ยฮะ โอ้ยคุณครูครับ ผมผมผมไม่ได้ตั้งใจอย่าทำผมเลยครับ โอ้ยเออก้นฉันไม่เหลือแล้วทะลุทะลวงไปเลยจ้า
ว้ายเจ้าพิกแมนก้นทะลุ
อ่ะ คนถัดไปซอมบี้ ครับผม นี่ นายใช้พู่กันสองมือเลยเหรอ ใช่นะสิ ก็ฉันมันเจ๋งนี่ ฉันต้องใช้วาดสองมือ โอ้โห ซอมบี้ นายวาดรูปทีนี่สีกระจัดกระจายเต็มห้องเลยนะ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ผมมันศิลปินนะครับ มันก็ต้องแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วครับคุณครูอ๋อ นี่มันไม่ใช่ครูฮีโร่บายแล้ว นี่มันชินจังจอมแก่นใครบอกชินจังครับ มันคือ ฮีโร่บายชิน อะไรเนี่ย ซอมบี้ นายนี่มันจริงเลยนะ อ่ะ คนถัดไปสลาม
You serious?
อ่ะ เริ่มได้เลย
ฮะ เอ่อผมขอคิดแป๊บนึงนะคะว่าจะวาดเป็นรูปอะไร
อืม คิดอะไรนานฮะสเกเลตันวาดรูปครูนี่ไง
อ๋อค่ะ
นี่ลีลานายนี่มันไม่ธรรมดาจริงนะสเกเลตัน
มันแน่นอนอยู่แล้วครับคุณครู รูปของผมมันเป็นแบบนี้ครับ มันคือ
ลายเส้นครูฮีโร่บายครับ ไม่มีใครเหมือนแน่นอนครับ เอ้ยนี่สเกเลตัน คุณครูไม่รู้จะวาดเธอยังไงเลยนะ อ่ะคนถัดไปสลาม ไหนออกมาแสดงฝีมือสิ ครับผม นี่ครับ รูปของครูฮีโร่บายเป็นฮีโร่ของพวกเราทุกคนคร
คลิปวิดีโอตอนวาดรูปวีระบายก็จบลงแล้ว
ั บ
แต่เรายังมีตอนถัดไปเผื่อบางคนยังไม่ได้ดูไปดูกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย
Minecraft Infinity จ้า
พวกเราไปกันเถอะ
ไปไหนอ่ะ
อ้าวก็ไปทำ mission กันไง ไปกันดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาเลย ไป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 กันเลย ไปกันเลย
เราจะแบ่งเป็นสองทีมนะทุกคน แยกชายหญิง ทีมที่หนึ่งก็คือทีมชาย ทีมที่สองทีมหญิง ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำควิซวาดรูป แข่งขันระหว่างผู้ชายและก็ผู้หญิงต้องให้ทุกคนปิดตาเพื่อที่จะวาดรูป
อะมันตื่นเต้นเกินไปหรือเปล่าครับ ฮะปิดตาเลยเหรอฉันจะทำได้ไหมเนี่ย
Okay.
เอาละเริ่มได้เลย ค่ะ เริ่มได้ก็เริ่มได้ จะวาดอะไรล่ะเนี่ย ปิดตาก็มองไม่เห็นด้วย สู้ๆเขานะซอมบี้ ฉันสู้อยู่แล้วล่ะไม่ต้องห่วงหรอก
ระหว่างที่เจ้าซอมบี้มันกำลังตั้งใจฉันขอทำให้มันเพลิดเพลินนิดนึงแล้วกันนะ เฮ้เป็นยังไงล่ะเพลิดเพลินใช่ไหม
จะบ้าเลยนี่จริงๆจะบ้าเลยเอ้ยเอ้ย
จะจีขนลุกไปหมดเลย
เนี่ย
นี่มันตัวอะไรวะมันคือตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ตลกชะมัดเลย
กูไม่ให้ผ่านนายสมควรต้องกลับไปห้องเรียนได้แล้วอ้าว
เฮ้ แอบแกล้งน้องคนนี้ดีกว่าน่ารักชะมัดเลยเฮ้ยขนลุกจังเลยอะค่ะทำไมทำแบบนี้ล่ะเนี่ยฉันกำลังตั้งสมาธิอยู่นะ
อ้าวอะไรวะเป็นไบโพล่าปะเนี่ย
ฉันก็งงเหมือนกันว่าฉันวาดอะไรออกมาเนี่ยเป็นตัวอะไรอะ
ไม่คุ้นเลยอ่ะ โดนพากลับห้องเรียนแล้ว วาดรูปด่านต่อไปก็คือต้องต่อสู้กับเจ้าแมลงพวกเขาจะรู้ไหมนะว่าจะเจอแมลงเนี่ย
แหมฉันจัดการเองแมงมุมยักษ์ อืมน่าสนุกชะมัดเลย
เอาล่ะฉันจะเริ่มแล้วนะ ก็เริ่มเลยส
ไม่รอฉันหน่อยเหรอพิกแมน
ิ
อ้าวฉันจะรอนายทำไมล่ะนายก็ตามมาสิ อ่า วาดรูปเพลินๆดีเหมือนกันนะเนี่ย แฮ่เพลินมากใช่ไหมมันต้องเจอแบบนี้หยุมหัวไปเลย
เฮ้ยอะไรรู้สึกคันคันหัวไม่นะแมงมุมเหรอเนี่ยใครก็ได้ช่วยผมทีครับผมกลัวแมงมุม
ว้า
นายวิ่งขนาดนั้นคิดว่ามันจะหลุดออกจากหัวนายได้ไง
<laughs> สมน้ำหน้า ถึงตานายต้องโดนบ้างแล้วพิกแมนเกิร์ล
น่ารักจังนะมีดอกไม้ด้วยอ่ะ
หยุมหัวไปเลย
นายทำอะไรฉันเนี่ยแมงมุมเหรอโอ้ยอยากแหยงจังเลยอ่ะเผาไปเลยครับอ่ะ
อ้อย โดนเต็มๆเลยอ่ะ
Oh my God.
ก็แอบวาดเหมือนอยู่นะพิกแมนเนี่ย
ฮะ ให้ครูฮิโรบายเล่นด้วยเหรอเนี่ยเป็นไปได้ไง
ก็ใช่นะสิฉันลงสนามเองเลยวันนี้ไหน
ขอลองวาดหน่อยสิ
ว่ามันจะเป็นยังไง
โอ้คือคุณครูเก่งนะครับเนี่ย
นั่นน่ะสิแบบนี้ต้องเจอขั้นรุนแรงหน่อยแล้ว
ฮะลาวามาจากไหนล่ะเนี่ย
เฮ้ ผมเองครับ
แต่นั่นมันปากกาที่ฉันกำลังจะใช้วาดมัน คุณครูครับนอนชิวขนาดนี้
ว้ายร้อนร้อนร้อน
จบการคุยฮีโร่บายยังยังไม่จบ ฮ่า ผลงานของฉันมันก็จะประมาณนี้แหละ
คอยตลกชะมัดเลยรูปอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ทำไมฉันรู้สึกร้อนๆแปลกๆ
ฮะลาวาเหรอ ขอวาร์ปก่อนละกันเอาแบบนี้ละกันดีนะมีพลังวาร์ป
อ๋อมันฉลาดด้วยนะเอนเดอร์แมนเนี่ย
ว้าวก็พอใช้ได้อยู่นะเอนเดอร์แมน
แฮ่เจ้าแก๊สสวัสดีสวัสดีทุกคนข้าคือแก๊สเอง
วันนี้ฉันต้องวาดรูปม้าสินะ อืมทำไมมันโคลงเคลงโคลงเคลงแบบนี้ล่ะเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยแล้วฉันจะต้องวาดยังไงล่ะมันกลับหัวกลับหางไปหมดแล้วแต่ก็ฉันมีฝีมือน่ะฉันสามารถทำได้
ฉันรู้แล้วด่านนี้มันต้องเจอแรงโน้มถ่วงหน่อยนะเจ้าแก๊ส ติดแบบนี้เลยใช้ที่ดูดไปเลยเหล็กดูดนะทุกคน
เอ้ยทำไมทำกับฉันแบบนี้ล่ะเนี่ย
อ๋อแบนแต๊ะแต่เลยอะฮะนั่นมันรูปอะไรเนี่ย สวัสดีเราชื่อสลาม
ทำไมมันโยกเยกโยกเยกแบบนี้ล่ะ
อย่าแกล้งเราเลยนะเราขอร้องแหม ไม่มีทางใช่หรอกฉันเผานายไปเลยแล้วกันนะสลาม
ฉันไม่ใช่นายฉันเป็นผู้หญิงอ้าวเหรอฮะทำไมมันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ล่ะเอาล่ะทุกคนแยกย้ายกันดีกว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะไปแล้วนะ บ๊ายบาย